สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ กินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งจ้ะ เลิกงานมามื้อนี้ขอเป็น คนไทยเด้อจ้ะกินข้าวเจ้าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ น้ำพริกกะปิจ้ะ เห็นบ่เนาะคือสิบ่เห็นดอกเนาะ อืม ไข่เจียวผักกะมีนี่จ้ะแตงกวา พริกหวานสตอ <laughs> ลืมซื้ออยู่ซื้ออยู่ดีก็ลืมซื้อพี่น้อง คืออยากกินน้ำพริกกะปิจ้ะบ่ได้กินโดนเป็นปีเลยแหละ อืม เผ็ดแบบ สุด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 เลย ใส่บักแข้งพร้อมพี่น้องเอ้ย แซ่บสุดสุด มาจ้ะเบาๆหลายใหญ่ห่างหิว อืม อืม แซ่บสตอกินแบบนี้เลยเลยจ้ะทั้งเปียก เพราะว่าล้างแล้ว อืม อืม แซ่บมาก ง่ายๆแต่แซ่บ เผ็ดแห้งพี่น้องใส่พริกบักกำบักไง เข้ากันมาก อืม สุดมากพี่น้อง สมคืออยาก ไม่ได้กินโดนคักหลังพริกกะปิ เพราะว่าส่วนมากยายโดนัทมักกินข้าวเหนียวเนาะจ้ะ โดนโดน คืออยาก ข้าวสวยหรือว่าข้าวเจ้าเนาะจ้ะ แบบอยากกินแบบไทยๆจักหน่อยหยังสินะ แซ่บน้ำกันจ้า อือหือ ดีงาม มากแห้ง อากาศดีอะพี่น้อง แบบฮ้อนเลยอ่ะ จนต้องใส่เสื้อแขนสั้นแบบเนี้ย ฮ้อนแห้งบ่ไหว เลิกงานยางพาแดดกลับมาบ้านโอ้ย จะเป็นลม ฮ้อนเลย เป็นไดเนาะจ้ะ เอฟ ซี โศกมานกันบ่น้อมื้อนี้ หกศูนย์เก้าศูนย์ ยายโดนัทจัดหนักเลย สามโตตรงสามโตโตด สองโตอีก ดวงกำลังมาแรงตอนนี้ อืม ดวงดีขึ้นเขาก็แซ่บ <laughs> แตงกวาพี่น้อง อืม เอฟซีกับห้องสีโชคดี โชคมันเอาเนาะ เรื่อยๆไปน้ำกันพี่น้อง นานๆกินที่เนี่ย แซ่บ แบบแซ่บแห้งเลยอ่ะ <coughs> โดยเฉพาะ ได้พักแบบเข้ากัน ก็น้ำพริก อืม ซื้อจังมาไว้หลายมื้อพี่น้อง เริ่มเหี่ยวนิดนึง โอ้ยข่อยแซ่บแห้งพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม จวดจ้าดฟาดบึ้มเลยพี่น้องเมื่อทางเผ็ดเนี่ย ใส่พริกไปประมาณยี่สิบกว่าเม็ดนี่แหละ ทั้งพริกแดงทั้งพริกเขียว จวดจัดเลย อือหือ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้เนาะจ้ะจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน ยายก็ซอยเป็นกำลังใจยายโดนัทในเด้อจ้ะ ซอยกดไลค์กดแชร์ ขอคนละไลค์สองไลค์เนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจ ยายโดนัทสู่ต่อ ส่วนสิได้ไลฟ์สด คงสิอีกโดนอยู่พี่น้อง คนติดตามบ่ทันได้ถึงอันพันอยู่ อืม ถ้า เอฟ ซี บ่ซอยก็คือสิบ่ได้ไลฟ์สดง่ายดอกพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บคักพี่น้อง แบบแห้งๆเลยแซ่บแห้ง นี่เพิ่นว่าอยากหยังกินอันนั้น มันสิเฮ็ดให้เรา กินข้าวได้เนาะจ้ะ เผ็ดนี่ก็สุดยอดคือกันพี่น้อง ก่อนจากกัน เผ็ดแห้งพี่น้อง อืม สตอยังบ่หูพี่น้องน้อยๆหน่อยเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก็น่าจะเนาะยาวละ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจะจังใดก็ฝากกดไลค์คนละไลค์แล้วแชร์ในเด้อจ้ะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจ้ะพี่น้องจ้า หวังว่า เอฟ ซี สิเฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอตัวไปก่อนเด้อจ้ะพอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนสวัสดีจ้า โอ้ยกล่องแม่